อ่ะโอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Art Studio กับเกม Survivalcraft สอง นะครับ เดี๋ยวก่อน เราจะไปเล่นกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าเราไปเริ่มเล่นกันเลยครับผม โอเคนะ เดี๋ยว เรามาสร้างใหม่ๆกันนะ เพราะพี่อาร์ตเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเริ่มเล่นกันใหม่สร้างแมปกันนะครับ โอเค กด New Start ไปเลยนะครับผม ชื่อเราไม่เปลี่ยนละ แต่ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Hamlet นะครับผม โอเค ต่อไป Water แล้วกัน อ่ะ ชื่อเป็น Water จะได้ spawn map ดีหรือเปล่าไม่รู้ โอเค งานงอกแล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้มันเป็น biome หิมะเนาะ ฝั่งนี้เป็น เดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งภูเขาก็ได้ครับ งานงอกครับ ฝั่งนู้นเป็น ไบโอมฤดูหนาวนะครับผม ไปเริ่มต้นเราตัดไม้ก่อน น่าจะได้อยู่แถวๆนี้ละ ปึ๊บปึ๊บตัดไม้กันก่อนเลย อู้เรือไปนู่นแล้ว เราอย่าไปสนใจครับ ตอนนี้เราโดนทิ้งละ เราต้องทำการตัดไม้นะฮะตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเค ต่อไปเราต้องคราฟเป็น เป็นแพลงค์ใช่ แล้วก็คราฟโต๊ะคราฟปึ๊บครับ รีบคราฟโต๊ะคราฟเลยเดี๋ยวมืดนะฮะปึ๊บ วางโต๊ะคราฟ คราฟไม้สติ๊กหนึ่งอัน แปะเลย เราไปแปะแล้ว คราฟขวานมาตัดไม้ต่อนะครับผม ไม้จำเป็นช่วงแรก ต่อไปเป็นอุปกรณ์ขุดดิน ปึ๊บ ต่อไปเป็นพวกขุดหิน ปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราตัดไม้ โอ้ มีไม้ล้ม เดี๋ยวตัดไม้ล้มกันก่อนดีกว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวคืนแรกเราจะไม่นอนพี่อาร์ตเอง คืนแรกจะไม่นอน หรือเปล่า <laughs> น่าจะสู้หมาป่าไม่ได้นะ เดี๋ยวเราต้องไปนอน อู้ ฝั่งนู้นทำเลดีฮะ เดี๋ยวเราไป อุ้ย อากาศหนาวอ่ะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันดีกว่า เฮ้ย หนาวได้ไงเนี่ย เราต้องหนีไบโอมหนาวกันนะฮะ ปึ๊บ ฝั่งนี้เริ่มอุณหภูมิเริ่มปกตินะ โอเค เจอทำเลดี ฝั่งนี้พอที่จะอยู่ได้ครับ แต่เป็นเกาะนี่เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้ผจญภัยบนเกาะร้างคืนแรก เออช่างมันเถอะชื่ออะไรก็ช่างมัน นะครับ โอเคตัดไม้ต่อ ต่อไปเราต้องรีบหาหินครับ ตรงนี้ไม่มี โอ้เกาะฝั่งนู้นมีไอ้นี่ครับ เสียงวัว อุ้ยแหล่งอาหารของเรามาแล้วแหล่งอาหาร มีวัวสองตัวเดี๋ยวไว้ทำฟาร์ม สามตัว เราไปทำบ้านบนเกาะ ตรงนั้นดีไหมโอเค เดี๋ยวเรา ขุดไม้ตรงนี้กันเอ้ยไม่ใช่ขุดไม้ เดี๋ยวเราตัดไม้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไป บนเกาะนั้นดีกว่าน่าจะโอเค เริ่ม ขุดไม้ไป เดี๋ยวเราไปอยู่บนเกาะเล็กๆนี่กันนะฮะ เคลียร์พื้นที่กัน เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่อย่างไว เจอหินเถอะเจอหินเจอหิน อยากได้อุปกรณ์หินมากเลย ตอนนี้มันจะได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับผม โอเค เหนื่อยแล้วขุดหินไปหาหินก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยมาปรับพื้นที่กันต่อนะครับผม โอเคไปขุดหินตรงไหนดีฝนมาอีกแล้ว เดี๋ยวข้ามไปหาหาหินฝั่งนู้นดีกว่า สงสัยต้องเป็นมนุษย์ถ้ำเหมือนเดิมแล้วครับ ฝนก็ตกซะงั้น ตอนนี้เราจำเป็นคือ ขุดถ้ำอยู่ก่อนละกันง่ายดี ฝนตกฝนตกเปีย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 ก โอ้ทำเลใช้ได้ครับแถวนี้ครับ โอ้เราไม่อดแล้วครับเรามีฟักทองนะฮะ กินได้หรือเปล่าไม่รู้ฝั่งนี้เป็นเขตร้อนชื้นนะฮะ ขุดภูเขาอยู่เราก่อนแล้วกันง่ายดี อุ๊ยร่วง อ่ะรีบขุดก่อนนะ นั่นไง โอเคครับไหมขุดหินตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะขุดหิน แล้วก็น่าจะต้องอยู่ในรูนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะได้มาอยู่ แล้วเราค่อยทำบ้านกันนะเออ นี่ก็จะพูดอะไรนึกไม่ออกนะ โอเค ถึงเวลาเป็นอัพเป็นอุปกรณ์หินแล้ว อันดับแรกเราต้องขั้นต่อไปเราต้องคราฟเป็นประตูนะ คราฟเป็นประตูแล้วก็ คราฟเตาเผาอะนะเพราะถ่านหินเรายังหาไม่เจอนะ เราต้องเผาเป็นคนเผาถ่านนะฮะ โอเคเรามีหินแล้วเดี๋ยวเราขุด ให้พลั่วไม้นี่พังไปเลยนะฮะไม่ใช่พลั่วไม้ที่อีเตอร์ไม้เออ อ่ะน่าจะพอ หลบภัยได้ละตรงนี้เดี๋ยวเป็นที่นอน ชึบ ชึบ ทางนี้ละตอนนี้ต้องครับ ครับเป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์หินละ ขุดต่อขุดต่อ ปึ๊บเรียบร้อย ต่อไปครับครับไม้แพงอีกปึ๊บ แล้วก็ครับไม้แพงอีกไม่ใช่ครับไม้แพง ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ต่อไปเราต้องครับเป็นอุปกรณ์หินให้หมด อันดับแรกเป็นขวานหน้าต้องไปตัดไม้เพิ่ม เพราะไม้เอ้ยไม่ใช่เพราะ ใช่ใช่โทษโทษ พูดอะไรพี่ฮัท เพราะไม้มันเป็นจำเป็นนะฮะใช้ในการทำด้ามอุปกรณ์นะครับผม แล้วก็ทำบ้านด้วยไม้เราต้อง ขุดกันเยอะนะฮะ ขุด วิโอ้โหเสือโคร่ง ให้ตายเถอะ ไปไปไปเออไปอยู่ที่อื่นก่อน เฮ้ย เสือโคร่งจะจอง เสือโคร่งจองเราหนีครับเราไม่อยู่ครับ เดี๋ยวเราหนีหนีไปอยู่ที่อื่น ใกล้ค่ำหรือยังโอ้โหดวงอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว ขุดถ้ำใหม่ครับผม มันใกล้เสือโคร่งเกินไปอ่ะ เดี๋ยวเอาโต๊ะครับมาก่อนปึ๊บ มาโต๊ะครับตรงนี้เดี๋ยวครับประตูอันดับแรก ปึ๊บรีบขาเลยมืดละ โอเคต่อไปครับ เตาเผานะเดี๋ยวเราไปขุดไม้เผาถ่าน ปึ๊บเตาเผา โอเคแล้วเหล็กเดี๋ยวไปตัดไม้สัก ต้นหนึ่ง ไม้ล้มโอ้ยไม้ล้มมีพอดีเลย ขอสอง ขอสองท่อนก่อนอันดับแรกสองท่อนสองท่อน สามท่อนก็ได้อะแถมแถม แถมแถมแถมโอเคเราไปเผาถ่านกันนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ คืนแรกนี่เราอยู่อย่างอัตคัดไปก่อนนะ กินฟักทองนี้แล้วกันง่ายดี โอเคเราก็ลงไปทางเดิมปึ๊บอุ้ยเกือบตก ปึ๊บปึ๊บปิดประตูมืดแล้วมืดแล้ว ปึ๊บ เผาถ่านก่อนเลยนะครับอันดับแรกปึ๊บปึ๊บ ถ่านนี่เป็นสิ่งจำเป็นในคืนแรกๆมากเลยนะผม เดี๋ยวเราเผาถ่านเอ้ยไม่ใช่ โอเคแล้วเราก็ระหว่างรอถ่านเราขุด ให้มันกว้างนิดนึงรู้สึกมันจะแคบไปหน่อยนะฮะ ใช้พวกขุดดินซะงั้นน่ะ นั่นไง มืดมองไม่เห็นละ มืดมองไม่เห็นครับ เปิดดู โอเคกว่าจะงมหาเจอนี่โต๊ะครับ <coughs> ไม่ใช่อันดับแรกเราต้องครับไม้สติ๊ก หนึ่งปึ๊บไม่ใช่ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เฮ้ยไม่ใช่ ชิบหาย โอเคเดี๋ยวเรา ปล่อยมันฆ่ากันข้างนอกนะครับเดี๋ยวเรา มาทำ เล็บแรกเล็บเล็บ อุปกรณ์หินพังละ พวกพวกพวก ขุดตรงนี้ให้กว้างอีกนิดหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ เอาพวกขุดขุดขุด แล้วก็ วาง เกมนี้ไม่เหมือน Minecraft นะไม่ต้องนอนเตียงนอนบนไม้มันก็นอนได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรานอนก่อน คืนแรกจะได้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม โอเค see you again good night โอเคเช้าแล้วนะครับผม ปึ๊บเดี๋ยวเราไปหาคราฟดาบไปหาอะไรกินกันดีกว่า ปึ๊บคราฟมีดดาบปึ๊บ ไปหาดูดิมีอะไรให้ กินได้บ้าง โอ้ยตีทั้งหมาทั้งเสือ เดี๋ยวเราไปสำรวจรอบๆนะอันดับแรก กินไอ้นี่ก่อน ป้องกันความหิวนะ อู้มีแรดด้วยครับ เราอย่าไปวิ่งไม่ยุ่งนะเรายังไม่มีอุปกรณ์ ป้องกันตัวนะครับผมนอกจากมีดดาบ เก็บเถาวัลย์นะมันจะมีประโยชน์ในอนาคตเก็บไว้ก่อนเฮ้ยนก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  นกเป็ดน้ำนกเป็ดน้ำนกเป็ดน้ำติดไหมติดไหมโอ้ยติดหลังคา สวย มีเนื้อย่างกินแล้วครับผม คลิปแรกนี้ก็ผ่านไปได้ฉลุยนะ ปึ๊บ อุ้ยเจอฟักทองอีกแล้วเราดูฟักทองก่อนนะ โอเค เราเก็บเถาวัลย์นะเดี๋ยวเราไปทำอุปกรณ์ล่ะ ติดอีกไหมติดอีกไหมติดอีกไหมโอ้ย ติดอีกเสร็จเสร็จพี่อาร์ตอุ้ยมันสูงไป มันสูงไป กระโดดฟันเรียบร้อยเสร็จอีกหนึ่งครับผม คลิปนี้เรามีเนื้อย่างกินแล้วนะ คลิปแรกเราไม่ไม่อดตายแล้ว โอเคเดี๋ยวกลับไปที่อยู่อาศัยของเราต่อนะ ตัดไม้เพิ่มอีกสักหน่อยดีกว่า ตัดไม้เพิ่มนะ เราต้องการ ทอชทอชนะคบเพลิงของเรานั่นเองนะ เฮ้ยเผื่อได้อีกตัวเผื่อได้อีกตัวอุ้ยฟุกฟุกฟุก ติดในพุ่มไม้ติดในพุ่มไม้ ติดในพุ่มไม้โอ้ติดในพุ่มไม้ กระโดดฟัน ไปหน้านิดนึงกระโดดฟัน เฮ้ยรอดรอดเฉยเลยเฮ้ย โอ้ไปซะแล้วนะฮะตัวแรก โทรศัพท์มันสิริมาเฉยเลย โอเคเดี๋ยวเราไป กลับเข้าบ้านนะฮะไปคาบธนูมาล่านกกันดีกว่า ไปทางไหนละ รู้สึกจะหลงแล้วนะฮะเนี่ย เจอไข่นกด้วย ไปทางไหนละ บ้านพักเราอยู่อ่ะเจอละเจอละ ลองจัดการเจ้าหมูดูดิ หมู โอเคเราได้หมูสองตัว มีเนื้อกินแล้วนะอุ้ยมานี่อีกตัว อุ้ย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 ไฟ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  ไฟไฟคิดจะไฟกับพี่อาร์ต คิดจะไฟกับพี่อาร์ตต้องเจอแบบนี้ครับผม โอเคเนื้อ drop นะฮะ เดี๋ยว เอาหญ้าทิ้งก่อนหญ้ามันไม่มีประโยชน์ อ้าวเฮ้ยชิบหาย อ้าว หมามากินทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อุตส่าห์ฆ่าได้ตั้งสามตัว นกก็ได้นกนกไม่ทัน เฮ้ยโดนเจ้าหมาขโมยอ่ะ ใช่จริงๆด้วย โดนเจ้าหมาขโมยไปสองชิ้น แผนนี้ต้องฝากไว้ก่อนเจอ ของพร้อมเมื่อไหร่เจอกันเจ้าหมา ถึงบ้านแล้วขอตัวไปย่างเนื้อก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอตัวไปย่างเนื้อแป๊บ